เราตรงนี้นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเนื้อ3กษัตริย์ 3K ตรงนี้จะเป็น code number นะสีสันก็จะคล้ายๆกันการตอกมุมโค้ดคล้ายๆกันนะครับจะบอกเนื้อทุกเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อบาก้านะครับเป็นทองทิพย์ทองแดงเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำก็จะ มีโค้ดให้ทุกเหรียญนะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับมาอัปเดตกัน เหรียญตัวอย่างตัวนี้ผมจะไม่ได้ให้ใครนะครับขออนุญาตเก็บไว้เป็นงานเก็บส่วนตัวนะครับ ตัวอย่างลงยาเทสีมาให้ชม ความคมความชัดการันตีนะเรื่องของความสวยนะครับเราลองว่าสวยถูกใจแน่นอน นี่นะครับ ใบหน้าเสมือนจริงนะครับทั้ง รูปของหลวงพ่อพัดก็ดีนะครับหลวงพ่อเดิมก็ดี สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราพบกันนะครับ งานซาตินครับซาติน ลงยาสวยๆเข้มๆอันนี้เป็น สามกษัตริย์เดี๋ยวนะสักครู่นะ นี่นะครับซาตินก็จะเข้มๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆซูมกันไปนะค่อยๆส่องนะครับ ความงามความสวยความคลาสสิกของทรงเหรียญนะครับ เป็นเสมารุ่นแรก ที่ผมได้สร้างเสมาด้วยนะทำพับมาหลายปีนะครับไม่เคยทำเหรียญเสมาเลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาส เป็นเสมารุ่นแรกนะครับพยัคฆ์คู่บารมีปุญญากาโมนะเป็นเสือรุ่นแรกด้วยเหมือนกันในสายหลวงพ่อพัด แล้วก็เป็นเสมารุ่นแรกนะครับที่ได้ทำ หลักๆผมถนัดทางเหรียญแล้วก็ จะเป็นเหรียญไข่นะครับเป็นออกเป็นทรงพญาครุฑซะมากกว่านะครับเร็วๆนี้ก็จะมีพญาครุฑให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่น นะครับนอกจาก5แผ่นดินแล้วนะครับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการ ปั๊มเหรียญการแกะบล็อกต่างๆนะก็ขึ้นงานหล่อต่อไปจะไม่ได้รอยอดจองแล้วว่าจะมากจะน้อยนะครับผมจะทำพระประมาณ น้อยๆ90กว่าลังเอาน้อยๆนะครับไม่ทำเยอะแล้วแล้วก็ปั๊มเหรียญเลย ปั๊มเหรียญเสร็จต่อโค้ดลงยาแล้วเดี๋ยวมาเปิดจองกัน นะครับ ต่อไปงานก็จะอัปเดตแล้วก็จะไวขึ้นมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสมาสวยๆ นะเป็นเนื้ออัปาก้าเดี๋ยวช่วงงานจริงนะครับอัปาก้าซาตินเนี่ย ผมมีพิเศษในเรื่องของการลงยาสีสันแต่งแต้มลงไปนะครับปุ๊กสายสี่ทักทายกันนะครับสิ้นเดือนนี้ผมจ่ายพระนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ขออภัยหลายๆท่านที่ได้จองกันไว้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะสำหรับรุ่นนี้นะครับหลายเดือนละนะครับแต่ว่าโอกาสดีๆวันเวลาดีๆใกล้แล้วนะครับประมาณ อีกสัก ไม่เกิน10วันนี้เราจะได้พระพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ นะสักครู่นะครับสักครู่นะครับ เซฟมาเดี๋ยวนะผมหยิบขอบสามกษัตริย์ ไม่น่าจะได้มาไม่เป็นไรครับแพ็กซีลไปแล้วนะครับมันจะ มีทรงแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้แหละ แต่ว่าตรงขอบเนี่ยผมลงยาลายธงชาติไว้ให้ ลืมหยิบมานะครับอยู่ในกล่องซีลไปแล้วเดี๋ยววันนี้ก็อัปเดตเหรียญอื่นๆให้ชมแล้วกันและที่เหลือก็ไปลุ้นกันในส่วนของรายการลุ้นโชครายการจองแยกนะครับ ถ้าชอบความสวยชอบความคมเนี่ยนะครับผมการันตีเรื่องของพระสวยสวยแน่นอนถูกใจแน่นอนนะครับ วันนี้มาโทนธรรมชาติเลยนะไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องอะไรเลยนะเล่าสู่กันฟังนะครับบรรยากาศสบายๆเพราะผมมาดึกแล้วเกรงใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันต่อๆไปก่อนที่จะเสกพระเนี่ยก็น่าจะได้อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเนื้อต่างๆหลายๆท่านรอคอยนะครับจะเป็นเนื้อเงินเงินหน้ากากทองคำเนื้อทองคำเนื้ออื่นๆนะครับค่อยๆทยอยอัปเดตกันไปนะครับ ส่วนของการแพ็คซีลเนี่ยผมนำกลับไปแพ็คที่พิจิตรนะครับแพ็คซีลที่พิจิตรที่ นครสวรรค์ที่ผมอยู่เนี่ยพื้นที่ไม่พอนะครับก็เลย หยิบมาได้เป็นบางส่วน ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับอีกไม่กี่วันนี้แหละก็จะได้เสกแล้วก็เสกก็เดี๋ยวหยิบมาฝากกัน นะครับในหลายเหรียญในหลายเนื้อที่หยิบมาได้เป็นบางส่วน ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับอีกไม่กี่วันนี้แหละก็จะได้เสกแล้วก็เสกก็เดี๋ยวหยิบมาฝากกัน นะครับในหลายเหรียญในหลายเนื้อที่รอคอยบางเหรียญก็อุบไว้นะครับให้เซอร์ไพรส์กันนู่นเลยครับไปรอรับพระออกกันเลยนะครับเนื้อทองคำก็จะหนักประมาณ26 กรัมกว่า24 กรัมกว่าเพราะมี2แบบถ้าเป็นพุทธซ้อนเนี่ยเกือบ2 บาทนะครับเพราะบาทหนึ่ง จะอยู่ที่ 15.2 กรัมนะครับ1 บาทเท่ากับ 15.2 2 บาทก็คือ 30.4 นะครับน้ำหนักทองคำอยู่ที่26 กรัมกว่าเกือบ2 บาทนะครับเรียกว่าใครที่จองไว้ คุ้มค่ามากๆเหมือนเอาทองมาเปลี่ยนเป็นเหรียญพระไปนะครับคุ้มค่ามากๆนะทองเกือบ2 บาทนะครับ 50,000 กว่าบาทนะสำหรับเนื้อทองคำที่ได้ใช้ไปต่อ1เหรียญนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย งานสวยนะครับความหนาความนูนนะครับเด้งๆแบบนี้เสือรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ งานความสวยในการันตีผมค่อยๆซูมแล้วกันจะหยิบทีละเนื้อ2เนื้อเนี่ยนะครับแล้วก็จะเล่า สู่กันฟังนะครับเรื่องของความสวยความคลาสสิก ลายกนกนะครับความพริ้วต่างๆของ ทรงเหรียญนะครับความคมชัด ยิ่งซูมยิ่งใกล้ยิ่งเหมือนนะครับนี่ผมซูมไกลมากนะ มา ถ้ามาใกล้ๆก็จะประมาณนี้นี่นะครับใกล้มือแต่ว่าเดี๋ยวเราซูมเอา นะครับ หลังเหรียญทรงเหรียญนะครับนี่คือเหรียญเสมาครับเป็นเสมา ใน2พิมพ์ในจะบอกว่าใน1ลังเนี่ยเรามีให้ทั้งหมด2พิมพ์นะครับก็จะมี พุทธซ้อนกับเต็มองค์นะครับพุทธซ้อนกับเต็มองค์ตอนนี้เป็นงานเต็มองค์นะครับเสมาเต็มองค์สวยๆหลวงพ่อพัดนะครับลง ยาจีวรนะจีวรสวยๆเข้มๆนะครับ นี่เนื้ออะไรเอ่ย1021ครับนี่คือเลข code number เนื้อนี้นะครับ ตอกพอพานนะครับพอพานตัวนี้คือเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ ถ้าตอกออ่างก็จะเป็นอาปาก้านะครับก็ไล่กันดูว่าอาปาก้าเนี่ยลงยาอะไรสีอะไรนะครับเป็นออ่าง นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาปาก้าซาตินเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับเหรียญตัวอย่าง ส่วนตรงนี้ลงยาเข้มๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นงาน พุทธซ้อนเหมือนกันนะครับสีใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานซาตินเป็นทองทิพย์ซาติน ส่วนองค์นี้นะครับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญนี้ดูโค้ดตรงนี้มุมด้านซ้าย เป็นชอช้างนะครับชอช้างก็คือชนวนครับ เนื้อชนวนลงยาเสือให้ด้วย สวยๆนะครับ เป็นงานเต็มองค์นี่อีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญ ที่มาฝากกันนะครับส่วนสามกษัตริย์เอาย้อนไปสามกษัตริย์นิดหนึ่งนะครับมีแบ็คมีสามกษัตริย์ มีอาบาก้า ลงยาลายธงชาติลงยาต่างๆนะครับวันวิสาทักทายกันนะครับเฉลิมชัยครับปุ๊กสายสี่จันโบครับ สามกษัตริย์สวยๆนะครับมีทั้งสองพิมพ์ที่ผมนำไป ลงยาเพิ่มเติมให้พิเศษไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเต็มองค์นะครับลงยาขอบลงยาซุ้ม นี่นะครับ ถ้างานปกติเขาจะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหน้าเงินอันนี้จะเป็นหน้าทองนะครับแล้วก็ลงยาพิเศษตรงซุ้มให้ด้วยนะครับ อันนี้สีจะเหมือนกันเห็นไหมครับสีเหมือนกัน เป็นหน้าทองจีวรนาคแต่ว่าเหรียญนี้จะไม่ได้มีลงยาใช่ไหมครับ เหรียญนี้จะไม่ได้ลงยาก็จะหนึ่งชุดของขวัญเนี่ยนะครับในชุดของขวัญของเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยจะมีทั้งหมด3เหรียญนะครับก็จะให้แตกต่างกันออกไปเผื่อว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรุ่นหน้ารุ่นต่อไปจะไม่จัดชุดละ จะไม่จัดชุดว่า1ชุดรับพระ3เหรียญแล้วนะครับจะเปิดให้จองแยกกันเผื่อว่าใครชอบสีไหนเป็นพิเศษนะครับงบประมาณอาจจะ ไม่ถึง3เหรียญอาจจะเอางบ3เหรียญเนี่ยไปจอง รายการอื่นๆให้ได้3เหรียญนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อสามกษัตริย์อย่างเดียวรุ่นต่อไปผมจะแยกรายการให้นะครับ สามกษัตริย์อาจจะเป็นรายการที่5ก็อาจจะเป็น 5.1 เป็นลงยาแบบนี้นะครับเพิ่มเติมพิเศษให้เป็น 4K 5K ว่ากันไปนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะประมาณนี้หน้าทองคำ ขออภัยเป็นหน้าทองนะครับ อีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นหน้าเงินนะครับพื้นหน้าเหรียญหน้าอะไรก็ว่ากันไปสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเอาสีสันของทรงพระเป็นหลักเอาสีสันของการเติมเต็มเรื่องของการลงยาเป็นหลักนะครับเอาความสวยความคลาสสิกซึ่งแต่ละเนื้อมุมของความสวยเนี่ยต่าง มันจะต่างกันออกไปนะครับอยู่ที่เราจะแต่งแต้มสีสันตรงไหนลงไปนะครับผมว่าเหรียญนี้ก็ลงตัวนะเหรียญนี้ลงตัวนะครับเรื่อง ของสีของ วรรณะสีต่างๆรวมนะครับ รวมถึงเนื้องานนะครับความสวยความคมเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับมีพุทธซ้อนแล้วนะครับก็จะมีเต็มองค์ด้วยเหมือนกัน นี่นะจริงๆพี่นอนไปแล้วพี่หลับ นะครับพี่ไปรับพระบูชามาแล้วพี่หลับนะครับอ้ำ ศิวกรครับสวัสดีครับ ทักทายกันเดี๋ยวให้ดูพระบูชาปิดตานะครับปิดตาที่จะแถมในส่วนของ การจองยกลังพระปิดตาพระผงนะครับ รุ่น มหาปุญโญนะครับพระผงมหาปุญโญเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ 3K นะครับปกติเราจะเห็น 3K เนี่ยทั่วๆไปใช่ไหมครับความสวยความคลาสสิกเขาจะประมาณนี้ 3K หลักๆที่จะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับปัจจุบันก็จะมีการแต่งแต้มสีสันลงไปเป็น 4K 5K นะครับอัปเดตกันให้ชมวันนี้ก็ เอาพระสวยนะพระสวยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย นะครับถามไถ่กันมาว่าออกหรือยังนะครับใกล้หรือยัง ติดปัญหา เล็กน้อยแต่ว่าแก้ไขหมดละตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการของการเตรียมจัดส่งแล้วนะครับส่วนวันเสกเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้ผมเสกแล้วก็ส่งรับหน้างานได้เลยนะสำหรับท่านที่ไปรับพระนะครับก็จะให้รับหน้างานแล้วก็เตรียมไลฟ์นะครับมาไลฟ์มา เปิดแบ่งได้เลยไม่จำกัดว่าใครได้ก่อนได้หลังนะครับผมขออนุญาตแจกพระ ถ้าเสกเสร็จผมจะจ่ายพระเลยนะครับจ่ายพระหน้างานหน้าพิธีเลยแล้วก็ส่วนท่านที่ไม่ได้ไปเนี่ย รออีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งผม จัดส่งให้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าจัดส่งวันนั้นทันแพ็คซีนทันอะไรทัน นะครับก็จะวันนั้นก็ส่งให้เลยนะครับหลักๆตอนนี้ไปรษณีย์เนี่ยจะปิดประมาณ 5 โมงเย็น นะครับกว่าเราจะเสกกลับมาเนี่ยเลยเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ไม่น่าจะทันในวันนั้นแต่ถ้าหากว่าใครที่ไปร่วมงานเนี่ยได้รับพระแน่ๆนะครับ ขวัญจันเติมครับสวัสดีนะครับ นี่นะสวยๆนะครับนี่คือเนื้อสามกษัตริย์ อีกเหรียญหนึ่ง งานซาตินงานต่างๆเดี๋ยวผมสัญญาว่าจะพาไปดูพระบูชานิดหนึ่งนิดหนึ่ง นี่นะครับ เป็นพระบูชาครับเป็นพระบูชาขนาด ตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าตักองค์พระตรงนี้ ซูมได้ไหม ซูมนิดหนึ่งเลย นี่นะครับ หน้าตักตรงนี้ขนาด5นิ้วนะครับองค์พระ5นิ้ว เห็นไหมครับน่าจะไกลละ ประมาณนี้13เซน13เซนนะครับ1นิ้วเท่ากับ 2.5 เซนนะครับ ตรงนี้นะครับ4นิ้วก็10เซนนะครับ 12.5 เซนเท่ากับ5นิ้วตรงนี้ประมาณ13เซนเอาหน้าตักพระหน้าตักองค์พระเนี่ยเป็นหลักในส่วนของรายการ แถมยกลังนะครับส่วนสีสันต่างๆฐานพระเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ให้เข้มขึ้นนะครับผมอยากได้สีน้ำเงินตรงนี้นะเพราะว่าเรื่องของความขลังความคลาสสิกเนี่ยถ้าเป็นน้ำเงินเนี่ยจะดูเข้มนะเข้มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะดูหวานๆนะเป็นพระปิตาหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ของเราหลวงปู่ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งพระปิตาบูชาเนี่ยไม่มีสายไหนทำนะครับไม่มีสายไหนทำมีอ้ำลาดกระบัง นะครับอ้ำลาดกระบังเป็นคนดีไซน์เป็นคนออกแบบเรื่องของ ทรงพระของฐานร่วมกับช่างบลูนะครับช่างบลูเป็นช่างปั้นแล้วก็ เสร็จสับนะครับเรื่องของงานเพ้นสีเสมือนจริงตรงนี้ออกมาได้สวยงามมากนะครับรุ่นนี้ สองทีมชาตินะครับมีอมรนะครับอมรนครสวรรค์กับอ้ำลาดกระบังแล้วก็ช่างบลูนะครับในส่วนของการดีไซน์พระออกมานี้ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมช่างบลูชื่นชมอ้ำลาดกระบังนะครับที่ ออกแบบทรงพระได้สวยนะครับได้สวยมากๆนี่นะครับ ทรงพระเนี่ยนะครับทรงพระตรงนี้ ผ่านขั้นตอนนะครับการดีไซน์การวาดออกมานะครับมาเป็นองค์พระแบบนี้ก่อนถึงจะนะครับเข้าสู่กระบวนการของการปั้นตามแบบนะครับและการถอดพิมพ์ออกมาช่าง นะครับช่างจัด งานวางตำแหน่งเรื่องของความเนียนความละเอียดสีผิวต่างๆนะครับเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับคือด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมหมุนแท่นทำไมเนี่ยผมหมุนองค์พระ คือด้านหน้าตรงนี้นะครับช่างก็จะปั้นหน้าจริงของหลวงปู่ก่อนนะเห็นไหมครับ ปั้นหน้าจริงของหลวงปู่ก่อนด้านในเนี่ยหยิบมือหลวงปู่ออกเนี่ยก็คือหน้าหลวงพ่อพัดเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ปั้นมือเนี่ยเข้าไปปิดอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้แบบว่าดีไซน์ถ้าเป็นพระปิดตาแล้วเอามือไปบังหน้าหลวงปู่อะไรแบบนั้นข้างในไม่มีหน้าคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้งานค่อนข้างละเอียดมากนะครับและสีสันรุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับว่างานเนียนมากๆเนียนกริบเลยความสวยความละเอียดนะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับให้ชมตั้งแต่ตัวฐานอาสนะที่นั่งเนี่ยนะครับ ตัวฐานอาสนะที่นั่ง นะผิวออกประกายทองตรงนี้นะครับ สนะตรงนี้เนียนละเอียดผิวพรรณต่างๆสีของจีวร นะครับจีวรเนี่ยเป็นพระ ราชนะครับอันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับจะมีจีวรเนี่ยจะมี 2-3 แบบนะครับเป็นพระป่าพระราชพระทั่วๆไปนะครับก็จะมีส้มมีออกเหลืองเหลืองสิแหมไม่ใช่เหลืองนะครับออกเหลืองแบบนี้ออก เข้มๆน้ำตาลนะครับดูนี่นะครับ งานสวยมากงานละเอียดนะครับหยิบมาใกล้ๆเอามาใกล้ๆนะครับ องค์นี้จะเป็นรายการแถมยกลังในส่วนของท่านที่จอง พระผงนะครับพระผง1ลังเนี่ย1ลังราคา 10,000 บาทนะครับเหรียญละ100องค์ละ100พันพระผงปิตาองค์ละ100 บาทพระผงเนี่ยจะมี ปิดตามีหลายแบบนะครับจะเป็นแบบปิดตาคล้ายๆพระสังกัจจายนะครับเป็นรูปอื่นๆเป็นรูปของพระพุทธของ ทรงหลายๆทรงด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือก ที่จะให้เหมือนหลวงปู่มากที่สุดนะครับก็จะเป็นพระปิดตานำ รูปของหลวงพ่อพัดนะครับมาวาด โดยอาจารย์ท่านหนึ่งวาดให้มานะครับวาด ดีไซน์ออกมานะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนมากๆนะครับต้องชื่นชมทั้งคนวาดและอาจารย์ที่วาดนะครับ แล้วก็ช่างปั้นนะช่างบลูเนี่ยนะครับปั้นออกมานะครับเก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดจริงๆทุกมิติจริงๆนะครับเรื่องของสีผิววรรณะริ้วรอยนะครับเห็นตรงนี้ไหม นะครับมีเหมือนสีผิวเหมือนงานจริงมากๆนะครับเหมือนเนื้อหนังหลวงปู่จริงๆเลยนะครับให้ชมด้านข้างนะครับเนี่ยเหมือนหลวงปู่ปิดหน้าไหมเหมือนหลวงพ่อปานปิดอยู่ด้านในนะครับ ทรงผมสีของผมเนี่ยก็เลือกที่ให้มันใกล้เคียงนะครับคนจริงมากที่สุดนะครับ มีการเคลือบต่างๆติดนิดเดียวนะครับนิดเดียวตรงนี้ ด้านหลังชื่อรุ่นคือมหาปุญโญเนี่ยสวยมากๆนะครับปี64เพราะพระรุ่นนี้ผมจะ เร่งให้ทันนะครับให้ทันประมาณเดือน หน้าเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเป็นพยใช่ไหมครับประมาณธันวาคมนะธันวาคมต้องได้รับพระต้องเสกต้องจ่ายพระแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตาเป็นพระผงนะครับรุ่นมหาปุญโญ สวยมากนะครับเป็นพระผงปิดตา ส่วนองค์ที่แถมในมือเนี่ยผมแถมให้ยกลังนะครับปกติเนี่ยผมจะแถม ทั่วๆไปนะแถมพระผงประมาณ 4-5 องค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่สุดมันไม่ได้ครับมัน เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งถ้าเราไม่จัดเต็มเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วยิ่งของเรื่องของพระปิดตานะครับพระปิดตาซึ่งเป็นองค์แบบเนี้ย ไม่มีใครทำยังไม่มีสายไหน ได้ออกมานะครับก็ขออนุญาตเป็นพระบูชาสวยๆแบบนี้เพื่อมอบสมนาคุณให้กับลูกค้าที่จองนะครับจองยกลังครบ100องค์เนี่ยนะครับ100องค์องค์ละ100 บาทก็เท่ากับ 10,000 บาทเนี่ยจะแถมพระ บูชาแบบนี้ให้นะครับ1องค์หลังพระออกนะครับไปออกต่อได้เลยสบายๆนะครับจะ 2,000 2,500 3,000 ได้หมดเลยหรือราคาอาจจะไปไกลกว่านั้นได้สบายๆนะครับเพราะว่าในจำนวนการจัดสร้างทรงนี้แบบนี้มีแค่168องค์เท่านั้นนะครับ168องค์จะเป็นของใครนะครับจะ ได้บูชากันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสวยๆเลยนะผมค่อนข้างละเอียดเรื่องของงานหน่อยนะครับให้ดูมุมนี้ให้ดูมุมนี้นะครับช่างทำได้สวยมากๆนะผมชอบนะมุมนี้นะครับ จีวรของท่านเนี่ยนะครับจีวรตรงเนี้ย นะปกติแล้วเนี่ยตรงสังกติตรงนี้นะครับก็จะพับซ้อนกันแบบนี้แหละนะครับอันนี้ก็จะดีไซน์มาค่อนข้างเนียนเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ซ้อนๆกันมาเป็นชัดเก็บทุกเม็ดเหมือนกันนะครับเพียงแค่เรื่องของตรงนี้นิดเดียวที่ไม่ได้มี ยัง ผมยังอีกนิดหนึ่งผมขออีกนิดหนึ่งเรื่องของสีของฐานนะครับเนื่องจากองค์พระเนี่ยเป็นพระราช ประมาณนี้แล้วนะครับความขลังเนี่ยได้แล้วแต่เรื่องของความหวานเนี่ยมันมาเติมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสีแดงเนี่ยดุแล้วแต่ว่าตรงนี้มันหวานไปสีเขียวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้อันนี้เป็นองค์ต้นแบบนะเป็นองค์ครูสวยๆนะครับเดี๋ยวจะมี